6 ลักษณะโหงวเฮ้งของคุณหญิงคุณนาย ลองดูซิว่ามีคุณด้วยไหมครับ 1. แววตาสดใสสวยงาม ไม่ขุ่นมัว รวมถึงตาขาวและตาดำต้องตัดกันอย่างชัดเจนด้วย 2. หว่างคิ้ว ต้องกว้าง กลมและนูนด้วยนะครับ 3. โหนกแก้มทั้งสองข้าง ต้องไม่สูงหรือต่ำกว่าจมูกจนเกินไป 4. คิ้วสวยไม่โดดหนาหรือบางเรียวจนเกินไป 5. ปากสวยได้รูปสีสันสดใส 6. ใบหูได้รูปมีติ่งหู สีสันสดใส แล้วคุณมีโอกาสได้เป็นคุณหญิงคุณนายไหมครับ หรือคุณคิดว่าไม่เกี่ยวกันเลย อย่าลืมพิมพ์ในคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ กดติดตามผม Alibàba จะสอนคุณถึงวิธีการสัมภาษณ์โดยใช้หลักโหงวเฮ้งมองหน้าเข้าถึงใจ คัดคนใช้คน และคบคนให้ดีกว่าเดิมครับ